ครับกลับมาพบกับ DooNoob Channel นะครับ วันนี้ยังอยู่กันในเกม GrayZone Warfare นะครับ และ quest ที่เราจะทำวันนี้นะครับ เป็นของ Gunny ชื่อ quest ว่า On the Range นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปสำรวจทั้ง สาม จุดนี้นะครับ ตามแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ จุดที่เราจะไปกันนะครับ จะมี สาม จุดนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ จะชื่อจุดว่าโมเทลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงนี้ต่อที่ชื่อว่า Dumping Ground นะครับ และสุดท้ายเราจะกลับมาที่ตรงจุดนี้นะครับ ชื่อว่า Firing Range นะครับ ซึ่งจุดนี้ศัตรูเยอะมาก ดังนั้นผมจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่โมเทลกันก่อนเลย ไป
Yeah.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ผ่านไปแล้วหนึ่งภารกิจนะครับ ก็คือเราได้มาสำรวจที่โมเทลแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปที่ Dumping Ground นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ ตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่สองนะครับ ที่เราจะมาคือ Dumping Ground นะครับสำหรับจุดที่สองก็เรียบร้อยนะครับ Dumping Ground และจุดสุดท้ายนะครับ คือ Shooting Range นะครับ ที่เราจะต้องไปเรียบร้อยนะครับ
Yeah.
เราสำรวจครบทั้งสามจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานแล้วก็ส่ง quest ได้เลยนะครับเมื่อเรากลับมาถึงฐานแล้วนะครับ ก็ส่ง quest ให้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราสำรวจครบทั้งสามจุดแล้วก็ complete ได้เลย เรียบร้อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ